สรุปการประชุมโดยภาพรวมก็เป็นที่พอใจนะครับของ ท่านประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี และก็โดยเฉพาะประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียนะครับซึ่งการเป็นเจ้าภาพของเราครั้งนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ทั้งในเรื่องการจัดประชุมการดูแลอำนวยความสะดวกตลอดจนเรื่องของการต้อนรับโดยใช้วิธีไทยมาเป็นแนวทางในการจัดงานทั้งหมดนะครับก็เป็นที่ประทับใจพอใจและก็ของของทุกคนด้วยนะครับผู้เข้าร่วมประชุมด้วยโดยสรุปของการประชุมก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญเพราะว่าจะต้องมีการเลือกตั้งนะครับ คณะกรรมการบริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียชุดใหม่ตั้งแต่ตัวท่านประธานสหพันธ์เรื่อยไปจนถึงคณะกรรมการก็เป็นที่น่ายินดีว่า ประธานสหพันธ์ วอลเลย์บอลแห่งเอเชียท่านใหม่เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในโซนของอาเซียนเราก็คือคุณมิสเตอร์รามอน ซูซาร่านะครับจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ที่ น่ายินดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในตอนที่ท่านหาเสียงนะครับแล้วก็จากการที่ได้พูดคุยกันเนี่ยท่านก็ยืนยันครับว่า ท่านจะ สำนักงานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียยังคงยืนยันที่จะตั้งอยู่ที่ประเทศไทยและก็จะพยายามจะทำให้ในช่วงช่วงเวลาของท่านเนี่ย จะทำให้ ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็น ที่ตั้งถาวรของสำนักงานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียต่อไปนะครับเรากำลังดูสถานที่ที่จะตั้งนะครับ สำหรับที่จะ ก็คงลักษณะของการ ซื้อนะฮะซื้อเพื่อเพื่อตั้งเป็นสำนักงานที่ถาวรก็เป็นนับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราจะได้ดำเนินสามารถตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลที่อยากจะให้เห็นประเทศไทยเราเป็นฮับของการกีฬาส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจไปด้วยนะครับเดี๋ยวนี้กีฬาก็คงไม่ใช่เฉพาะเรื่องกีฬามันก็รวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ คิดว่าการประชุมครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะครับ ส่วนการ เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปีหน้าเนี่ยนะครับในขณะนี้เนี่ยทางประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งนานาชาตินะครับหรือ เอฟ ไอ บี ซึ่งมาร่วมประชุมด้วยรวมทั้งทางผู้บริหารของวอลเลย์บอลเวิลด์เนี่ยก็มาร่วมประชุมด้วยเนี่ย แล้วก็ท่านก็ยืนยันว่าในขณะนี้เนี่ยคณะกรรมการบริหารของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็ได้มีมติชัดเจนนะครับว่า ให้ประเทศไทยเรา นะครับเป็นเจ้าภาพนะครับยินดีมากเลยที่ให้ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยดูจากศักยภาพความพร้อมตั้งแต่การแข่งขัน วี เอ็น แอน ครั้งที่ผ่านมานะครับรวมตลอดทั้งในเรื่องของความสำเร็จของทีมเราและก็โดยเฉพาะยิ่งนะครับ ความเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับและก็กองเชียร์ที่มีมาตรฐานสูงนะครับของโลกก็ถือว่าเป็นเมืองวอลเลย์บอลที่แท้จริงเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่เป็นส่วนการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติแต่โดยที่การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยนะเราก็บอกว่าในส่วนของความพร้อมของเราเนี่ยทางสมาคมเองเราก็เราก็ยินดีที่จะ ตอบสนองต่อความต้องการของสหพันธ์แต่ในขณะเดียวกันการจะเป็นเจ้าภาพต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับเราก็เลยบอกว่าต้องขอต้อง ให้รัฐบาลเป็นผู้ตัดสินใจวอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยยืนยันครับว่า จะให้ประเทศไทยพร้อมที่จะให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับในปีหน้า แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องรอรัฐบาลนะครับเราก็บอกว่าเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ในขณะนี้นะครับเพราะว่าต้องใช้งบประมาณที่เกินกำลังของเรานะครับ ในด้านนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอรัฐบาลทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็เข้าใจนะครับแล้วก็คงต้องรอ ว่ารัฐบาลจะตั้งเมื่อไหร่แล้วเราจะตัดสินใจอย่างไรต่อไปนั่นคือ การตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพที่แท้จริงหรือไม่นะครับ